กล้ามครับพี่น้อง
ขอเดชะฝ่าบาท บัดเดี๋ยวนี้ ข่าวคราวยังไม่มาถึงวังเลยพะยะค่ะกับการทำศึก ของนพดล
นพดลหายไปนานแล้ว
ไม่รู้จะเป็นเช่นไรพระเจ้าค่ะ
ไม่ส่งข่าวกลับมาบ้างท่านนะ ได้ข่าวนพดลบ้างหรือเปล่า
มาแล้วครับเจ้ารอเจ้าแหลมนี่ครับ
ฝ่าบาทไอ้น้อยแหลม
โดนแทงเพื่อนโดนแทง ถวายบังคมแล้วค่ะ มันยังขาดใจตายอยู่แล้ว
ทำไมกลับมาสภาพนี้
คนเลยจ้า
แล้วนพดลหายไปไหน
ไปแล้วตัวโดนถูกจับตัวไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ถูกจับตัวเราโดนจับตัว นี่ รีบพาไปหาแพทย์หลวงก่อน
โดนแทง
อาการมันแย่รีบไป
ทุลา
เร็วๆเดี๋ยวตายซะก่อน
ลุกที่เพื่อนลุกแข็งใจหน่อย
ไปรีบพาไปหาหมอหลวงเร็ว
ถึงมือหมอแล้วเพื่อนแล้วลุกดิลุก เพื่อนเพื่อนรัก
นพดลถูกจับตัวไป
ฝ่าบาทจะทำเช่นไรรีบตัดสินใจเถอะพี่ค่ะ
เราจะมัวช้าไม่ได้ สั่งยกกองทัพเหยียบหงสาวดี
ได้เก้า พะยะค่ะ
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
นะ
พระองค์ท่านจะยกกองทัพไปไหน
เราจะไปช่วยนพดลกลับมา
พระองค์มั่นใจแล้วหรือ ว่าการยกกองทัพไปในครั้งนี้ พระองค์จะมีชัยชนะกลับมา และแผ่นอโยธยา หากขาดสิ้นพระองค์ไปสักอีกคนหนึ่ง ใครจะดูแลและพระเจ้าค่ะ ก้าหม่อมฉันพระกล้าสงคราม ถึงตัวจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต กระหม่อมฉันขอรับอาสา ไปเป็นคนช่วยนพดลเองพระเจ้าค่ะ
ท่านนะ เราเข้าใจนะว่าท่านนาเป็นห่วงเราแก้วฟ้า เพราะว่าเราเนี่ย ไม่มีฝีไม้ลายมือในการเพลงรบ เพลงดาบเพลงทวน เราไม่สามารถสู้ใครเขาได้ แม้กระทั่งเสด็จพ่อแสงสุริยา เราก็ช่วยพระองค์ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เราต้องทนเห็นเสด็จพ่อมาตายต่อหน้าต่อตาของเรามาคนหนึ่งแล้ว แล้วนี่นพดลถูกจับตัวไป อีกไม่ช้าไม่นานผู้หงสาวดี ต้องประหารชีวิตนพดลเป็นแน่ เราทนไม่ได้ มันถึงหน้าที่ของเราแล้ว เราจะขอทำหน้าที่ผู้นำ หน้าที่ลูกผู้ชาย ยกทัพเหยียบหงสา แต่อโยธยา จะขาดคนปกครองและดูแลไม่ได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราขอแต่งตั้งชนะ เป็นผู้สำเร็จราชการ ออกว่าขาการแผ่นดินแทนข้า เพียง7 ราตรีเท่านั้น ทุกคนฟังให้ดี
พะยะค่ะ
ยกกองทัพเหยียบหงสา เราจะไปช่วยนพดลแล้วแก้แค้นเทเสด็จพ่อข้าแสงสุริยาให้ได้
รับด้วยเกล้า เราด้วยเกล้าพะยะค่ะ
แล้วสั่งยกทัพโยธาอย่าเหยียบหงสาวดี บุกไปขยำขยำขยี้ความแค้นที่มีคุ้มครั่ง
เมื่อนพดล
เข้าไปก่อนเถอะนะ
โดนจับ ไปกับก